ความรักของแม่ทัพหนุ่มจากเมืองหลวง มอบให้กับสาวงามแห่งบ้านทุ่งสโนทอง ภายในห้อง ของสโน
เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่หลับตาทีไร เห็นแต่หน้าพี่มนตรีทุกทีเลย
นึกถึงอยู่แต่เขาว่าแหละ
อะไรล่ะสโหน
นอนแล้วจ้ะ
หลับกันเถอะ
ข้าไม่ทัพมนตรี ไม่เคยถูกใจหญิงที่ไหนมาก่อน จะไปหาเธอสโน
พี่มนตรี ตายแล้วพี่มนตรี ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่
เบาๆสิ
พี่รู้หรือเปล่าว่าเรา
เบาๆเดี๋ยวเสนียดเข้าไปแล้วเบาๆเบาๆ
ก็พี่ แล้ว อะไรเนี่ย หยุดพูดตั้งนานแล้ว ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยถ้าพี่พันธุ์มาเห็นเข้าสโหนต้องแย่แน่ๆเลย
เบาๆสิสโน ก็เบาๆสิพี่พันจะได้ไม่รู้
พูดง่ายไปหรือเปล่ากลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ข้ายอมรับ ตั้งแต่รักแรก ข้าเจอหน้าเจ้า ข้ารู้สึกแบบบอกไม่ถูก ทำให้ใจต้องสั่งมา ให้มาหาเจ้าที่นี่สโน ข้ารักเจ้าจริงๆนะ
ไก่สั่งมาเลยเหรอ
จริงข้าไม่เคยทำแบบนี้กับใครมาก่อนเลยสาบานก็ได้
จะเชื่อได้แค่ไหน เขาว่าลิ้นไม่มีกระดูกพี่จะพูดอะไรก็พูดได้ พี่มนตรีสโหนเป็นเพียงผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง พี่ไม่รังเกียจสโหนเหรอจ๊ะ
ตายแล้วสโนของพี่
วันนี้หนอเป็นไรเนี่ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่า แสดงว่าบ้านของสโนเนี่ยคงจะเก่ามากคงจะทรุดโทรมเดี๋ยวพี่ซื้อคอนโดให้กันแล้วกันนะ
หนูมาแป๊บนึง
เฮ้ยเสียงอะไรคึกคักคึกคักทางนี้ มาเพื่อน
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมสโน
อย่ามีพิรุธเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไปแก้ผ้ากันมา เฉยๆไว้ เฮ้ยเร็วๆทำอะไรรีบทำนะเดี๋ยวเช้า
พี่นำชัยอยากอยู่ใกล้ได้เชยชม
ใครเป็นผัวเป็นเมียกันแน่
สดชื่นอารมณ์ คงสม ดังใจ รักเจ้า จึงเฝ้าห่วงใย
มาแล้วจ้ะ
ขอเพียงชิดใกล้ นำชัยจะไม่ห่างเห
หนูยังยิ้มได้อยู่
มาร้องรำทำตามที่ใจเรียกร้องเคี ยงคู่กับน้องพี่จะคอยทุ่มเท งามแสนงามนางเอกลิเก พี่ไม่โรเร โรยเร มานยา
รู้ คนชื่อ นางชัย แม้จริงใจ ไม่ไกลห่างตา ขอ แค่ทำดังคำพูดจา ต้องสัญญาต่อหน้า ผู้ชม อยากจะรักกลัวทำคารม หากถลำกลัวช้ำระบม เบื่อเมื่อไร ก็ไม่อยากชม ปล่อยให้ตรง จำคม ชื่นใจ
ไม่ทำพี่ไม่ทำให้ต้องช้ำสวง
พูดแล้วนะ
ให้ต้องตามห่วงแอบห่วงใคร จะเป็นคู่ชิดจะไม่คิดนอกใจ จะเป็นคนดีพี่จะไม่มีรักใหม่ จะปกป้องคุ้มภัยไม่ยอมให้ใคร รังแก
อย่าลืมนะอย่าลืมทำให้ปลื้มใจ จะเหนื่อยเพียงไหน จะไม่อ่อนแอ อย่าสร้างปัญหา ต้องคอยมาดูแล ถ้าหลอกลวงน้อง ก็จะฟ้องพ่อแก
อย่าเลย
กลัวนำชัยงอแง จะพันแปร เปลี่ยนไป
ไม่ทำพี่ไม่ทำให้ ต้องช้ำสวง
จริงนะ
ให้ต้องตามห่วงแอบห่วงใคร จะเป็นคู่ชิดจะไม่คิดนอกใจ จะเป็นคนดีพี่จะไม่มีรักใหม่ จะปกป้องคุ้มภัยไม่ยอมให้ใคร รังแก
อย่าลืมนะอย่าลืมทำให้ปลื้มใจ จะเหนื่อยเพียงไหน จะไม่อ่อนแอ อย่าสร้างปัญหา ต้องคอยมาดูแล ถ้าหลอกลวงน้องก็จะฟ้องเพราะแกกลัวนำชัยงอแง จะพันแปร เปลี่ยนไป
ขอรักดวงดาวคนเดียวพี่ไม่แลเลี้ยวไปเที่ยวมองใคร
สัญญาแล้วนะ
ขอรักดวงดาวคนเดียวพี่ไม่แลเลี้ยวไปเที่ยวมองใคร จะเป็นพระเอกอยู่ในคณะ รับรองพี่จะ ไม่คิดนอกใจจะเป็นพระเอกอยู่ในคณะ
นอกใจ
รับรองพี่จะไม่นอกใจนอกใจ
เดี๋ยวใครเขาเอาไปเลย มันจะเสียชื่อนะพี่นำชัย เดี๋ยวใครเขาเอาไปเลย มันจะเสียชื่อนะพี่นำชัย มาพูดทะเล่นทำเป็นออโต้แฟนคลับหัวเราะชอบใจชอบใจมาพูดทะเล่นทำเป็นออโต้แฟนคลับหัวเราะชอบใจชอบใจ